รายการมวยตู้ช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยช่อง เจ็ด สีเวลาเดิมนะครับ บ่ายสองโมงครึ่ง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นวันแรกของการใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยห้ามคนดูเข้าไปชมมวยเข้าไปเชียร์มวยในเวทีนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่าบรรดาคาหูนักส่งราคาทั้งหลายแหล่นั้น จะไปส่งราคายังไงนะครับ แต่บางคนนะครับนักส่งคาหูบางคนก็มีสถานภาพเป็นสื่ออยู่ อย่างทีมงานมวยตู้ของเราเนี่ยแหละครับ ก็ยังไงก็เข้าไปดูในเวทีได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าเป็นสื่อจริงๆ แล้วก็การดูในเวทีนั้นได้เปรียบแน่นอนครับ เพราะว่าจะเห็นในมุมมองเดียวกับกรรมการนะครับ นักมวยคนไหนออกอาวุธหนักเบายังไงชัดเจนยังไงใครโดนแล้วมีอาการแบบไหน ไม่ได้เห็นผ่านจอเหมือนกับ คนดูทั่วไปนะครับ แต่ไปเห็นภาพจริงในเวทีในบรรยากาศแบบนั้น ใครเป็นต่อเป็นเอ่อใครดูดีกว่านี่เราน่าจะเห็นในสายตาใกล้เคียงกับกรรมการนะครับ ในขณะที่บรรดาคาหูนั้นเชื่อว่าบางส่วนนะครับที่เข้าเวทีไม่ได้น่าจะต้องไปส่งอยู่แถวเวทีราชดำเนินนะครับหรือว่าหน้าตู้ใหญ่ๆ แต่ถามว่ามีประโยชน์อะไรครับส่งราคาอยู่หน้าตู้หรือที่เวทีราชดำเนิน ราคาที่ตั้งเล่นกันนั้นมีอิทธิพลหรือว่ามีผลต่อการตัดสินให้คะแนนของกรรมการยังไงครับไม่น่าจะมีเลยไม่มีผลอะไรเลยนะครับต่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นต่อแพงลิบลิ่วแต่ถ้ากรรมการเขาเกิดในเวทีนะครับซึ่งไม่มีเสียง ราคาเล่นไม่มีเสียงเชียร์ไม่มีอะไรเลยนี่กรรมการเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดูไปอีกแบบหนึ่งออกคะแนนไปอีกแบบหนึ่งจะไปด่าเขาก็ด่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณไปตั้งราคาเล่นกันเองนอกเวที นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ฟังราคาคาหูแล้วกรุณา ชั่งใจเผื่อใจหน่อยนะครับว่าที่เขาส่งกันมานั้นมันเป็นราคาอะไรส่งจากที่ไหนนะครับแต่ของทีมงานมวยตู้วันนี้ส่งจากเวที แน่นอนครับ เอาละครับแล้วก็มีข้อแนะนำอีกประการหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าวิจารณ์วันนี้ คือมวยทรงดีนะครับมวยทรงดี เอ่อเหลี่ยมเชิงทรงดีอาวุธดี ไปก่อนนะครับพวกประเภทที่ออกนำไปก่อนได้เปรียบครับ สำหรับการชกในแบบที่ไม่มีเสียงเชียร์เสียงเฮ เพราะว่าโอกาสที่จะมวยเข่าเอ่อมวยแข็งแรงประเภทมาทีหลังจะมาเร่งแซงพลิก ยากครับ เพราะอะไรครับเพราะไม่มีเสียงเชียร์เสียงเฮไงครับ เพราะว่าในส่วนหนึ่งถ้าเราตั้งข้อสังเกตกันมวยเข่ามวยแข็งแรงประเภทมาทีหลัง มักจะมาพร้อมกับเสียงเฮเสียงเชียร์สร้างบรรยากาศ จนเป็นฝ่ายชนะได้นะครับพลิกชนะได้แต่วันนี้ไม่มีบรรยากาศนะครับมวยที่นำไปก่อน ได้เปรียบเยอะครับในขณะที่มวยมาทีหลังโอกาสที่จะแซงเราดูว่ายากครับวันนี้ นะครับก็ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ แล้วครับมาดูราคาเรทของมวยในรายการทั้งสี่คู่นะครับ มีเปิดแพงริบลิ่วกันหนึ่งคู่นะครับก็คือคู่ที่สองเดี๋ยวไปค่อยไปว่ากันไปทีละคู่นะครับ คู่แรกปราบพิภพเอราวัณกับเพชรพลังชัยสพจกิจชัยมวยรอบปูนเสือนะครับปราบพิภพต่อ ห้าสี่ คู่ที่สองเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงกับต้นเพชรนายแพทย์วีรชน นี่แหละครับคู่นี้ต่อกันแพงริบลิ่ว ห้าสอง เพชรอ่าวไทยนะครับต่อ ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกเพชรไพลินสจโต้งประจีน กับซีอุยสิงห์มาวิน เพชรไพลินต่อสิบเก้า และคู่เอกวันนี้ครับจากดาววิษณุกลการ กับสถานฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบย จากดาวก็ต่อแพงนะครับ ห้าสาม มวยเด็ดของทีมงานมวยตู้วันนี้ เราไม่เลือกคู่แพงแน่นอนครับ เราเลือกคู่แรกครับปราบพิภพเอราวัณซึ่งเรทตั้งให้เป็นต่อแค่ ห้าสี่ นะครับแต่เราให้เป็นทีเด็ด เหตุผลเพราะอะไรครับไปติดตามฟังกันได้เลย คู่นี้มวยรอบปูนเสือนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ปราบพิภพชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง ลดหนึ่งขีดครับมาน้ำหนักพอดีพอดีนะครับ ส่วนเพชรพลังชัยสพจกิจชัยหรือว่าชื่อเดิมคือพลังชัยสิทธิ์เจเฉลียว มาขาดนะครับมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ขาดไปสี่ขีด เกือบเกือบครึ่งปอนด์นะครับ ซึ่งปราบพิภพมวยมาเต็มเวทวันนี้ก็ดูรูปร่างดูจะได้เปรียบนะครับสูงลอยกว่านิดๆ ส่วนเพชรพลังชัยนั้นก็รูปร่างเตี้ยกว่านะครับดูเตี้ยกว่าดูเสียเปรียบความสูงเสียเปรียบช่วง ปราบพิภพนั้นมวยสงขลานะครับ แต่มาซ้อมที่ยะลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับค่ายเอราวัณในระยะนี้นะครับมาแรงมาก ขึ้นชกห้า ห้าตัวนะครับมีสิทธิชนะถึงสี่ตัวเลย นะครับ หรือว่าบางทีก็ชนะถึง สี่ครึ่งก็มีนะครับ ฝีมือจัดครับสำหรับปราบพิภพนี่ ถือว่าเป็นมวยตัวเต็งคนหนึ่งในรอบนี้ครับฝีมือจัดแข้งซ้ายสาดแรงเหลี่ยมดีสมองดีลีลาสวย ซึ่งมวยทรงนี้แหละครับไปก่อนแน่นอน นะครับอาวุธคล่องคม แล้วก็ชกสวยนะครับยังไงสามยกสี่ยกนี่น่าจะเป็นต่อ ในขณะที่ฟอร์มของปราบพิภพก็สดนะครับ ชนะมาตลอดครับเพิ่งมาสะดุดแพ้เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงในไฟล์ล่าสุดนี่คนเดียว นะครับและถามว่าที่แพ้เพชรอ่าวไทยวันนั้นก็แพ้บรรยากาศนี่แหละครับอาวุธไม่แพ้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามาต่อยวันนี้มาต่อยที่ช่องเจ็ดในแบบที่ไม่มีเสียงเชียร์ก็ไม่แน่นะครับเผลอๆปราบพิภพอาจจะชนะขาดลอยก็ได้นะครับในชกแบบรูปทรงเดียวกันที่แพ้ที่ลุมพินีให้เพชรอ่าวไทยวันนั้นแหละครับมาชกกันที่นี่วันนี้อาจจะชนะก็ได้ นะครับและวันนี้มาเจอกับพลังชัยนะครับเพชรพลังชัย ดูว่าพื้นๆนะครับมวยสุพรรณ มวยวงในนะครับมวยวงในแข็งแรงแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย วันนี้ชกในสภาพบรรยากาศที่ไม่มีเสียงเชียร์เสียง เชียร์เสียงเชียร์เสียงเฮมวยรอง ดูว่าโอกาสจะพลิกกลับมายากครับสามยกนี่คงโดน ปราบพิภพเตะนำไปก่อนนะครับแล้วปราบพิภพก็น่าจะประคองเกมเข้าป้ายได้ นะครับชิวๆครับเราดูว่ามวยคู่นี้น่าจะแบเบอร์ครับคู่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสภาพแวดล้อมแล้วก็วิธีการชกให้ได้เปรียบนั้นอยู่ที่ปราบพิภพทั้งหมด นะครับวันนี้ น่าจะเล่นเป็นทีเด็ดครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับ สิบเก้าห้าสี่ ครับหรืออาจจะมีถึง สิบเอ็ดแปด ก็ยิงยาวครับปราบพิภพเอราวัณ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ต่อแพงในรายการครับเรทเปิดถึง ห้าสอง คือ สองหนึ่ง ครึ่งนะครับคู่นี้เกือบเกือบ สามหนึ่ง เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับเจอกับต้นเพชรนายแพทย์วีรชน ก็พิกัดมวยรอบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เพชรอ่าวไทยชั่งหนึ่งร้อยสิบแปดครึ่ง ต้นเพชรก็หนึ่งร้อยสิบแปดครึ่งนะครับ ขาดกันคนละหนึ่งปอนด์ครึ่ง ปกติขาดปอนด์เดียวนี่ก็ถือว่า แย่แล้วนะครับนี่เล่นขาดปอนด์ครึ่งทั้งคู่ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าต่างคนต่างขาด ไม่มีปัญหานะครับ เอ่อ เหตุผลอย่างหนึ่งครับที่มวยคู่นี้ทั้งคู่นั้นมาขาดกันค่อนข้างเยอะ ก็ต้องยอมรับนะครับโดยข้อเท็จจริงแล้วมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับนักมวยส่วนใหญ่ต่อยกันอยู่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ เอ่อนักมวยที่น้ำหนักถึงหนึ่งร้อยยี่สิบจริงๆนั้นมีไม่กี่คนนะครับน่าจะแค่ สองสาม คนด้วยซ้ำส่วนใหญ่แล้วน้ำหนักอยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดเอ้ยไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสักคนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งคู่ก็เลยมาขาด แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเพชรอ่าวไทยน้ำหนักจะขาดปอนด์ครึ่งแต่รูปร่างนั้นสูงลอยกว่า ต้นเพชร ร่วมๆสิบเซนติเมตรนะครับสูงกว่ากันชัดเจนมากเลยครับ คู่นี้ เพชรอ่าวไทยรูปร่างได้เปรียบนะครับ และไม่ได้แค่รูปร่างอย่างเดียวครับชื่อชั้นการผ่านมวย ถือว่าต่อยมานานครับต่อยในเมืองกรุงมาจนเก๋าแล้วครับกระดูกแข็งโป๊ก มวยนครศรีธรรมราชนะครับถือว่าเป็นตัวเต็งในรอบปูนเสือนี่ ด้วยหนึ่งคนแล้วครับทั้งรูปร่างทั้งอาวุธมวยนะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรง แต่ แต่วันนี้อย่าลืมนะครับ เอ่อองค์ปัจจัยสำคัญในเรื่องที่ว่าไม่มีเสียงเชียร์นี่น่าจะทำให้เพชรอ่าวไทยมีปัญหาเหมือนกัน เพราะเพชรอ่าวไทยนี่จริงๆแล้วเท่าที่เท่าที่ผ่านมานะครับ เวลาชนะคู่ต่อสู้นี่ก็อาศัยเนี่ยแหละครับอาศัยแรงดันแรงเชียร์จากบรรดาคนดูนะครับที่เชียร์มวยเข่าแข็งแรงมามาทีหลังนะครับต้นๆนั้นจะติดงุ่มง่ามหน่อยครับสำหรับเพชรอ่าวไทย ก็เดินทึมๆทึมๆเข้าไปครับรับอาวุธไปก่อน นะครับเดินรับแข้งไปก่อนครับแล้วก็ค่อยมาอาศัยความแข็งแรงเดินคว้าจับในปั๊มตี อาศัยมีเสียงเฮประกอบนะครับในช่วงท้ายๆแล้วก็แซงเอาชนะไปส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่วันนี้นะครับแต่วันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสพลิกผันได้นะครับเพราะว่า ถ้าไปรับเขาเยอะนะครับดูเป็นรองชัดเจนนี่เผลอๆจะมาไม่ได้ เพราะว่าเสียงเชียร์ในเวทีไม่มีอย่างที่บอกกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยใครที่คิดว่าจะต่อเพชรอ่าวไทยแพงๆเพราะมั่นใจว่าเหนือกว่าคู่ต่อสู้เยอะกินแน่ๆอยากให้คิดใหม่นะครับมวยคู่นี้ อยากให้คิดละเอียดนิดนึง เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเพชรอ่าวไทยไม่รู้ว่า ถ้ารับแข้งเยอะเกินไปท้ายๆเดินไล่ปั๊มจะมาได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าต้นเพชรก็ป้องกันได้ดีนะครับแล้วเพชรอ่าวไทยทำไม่ชัดจริงๆเผลอๆอาจจะมาไม่ได้แพ้ด้วยนะครับ และสำหรับคนจะเล่นเพชรอ่าวไทยวันนี้ก็ต้องแนะนำอย่างนี้ครับว่าไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเล่นเลยไม่ต้องกลัวว่าเข้าช้าแล้วจะไม่ได้เล่นมวยอย่างนี้ครับต้องได้เล่นแน่นอนเพราะว่าต้นๆนี่เพชรอ่าวไทยต้องเดินรับอาวุธของต้นเพชรไปก่อน ต้นเพชรนี่คนไม่เชื่อครับเพราะว่าไม่เคยมาต่อยในเมืองกรุงนะครับ เป็นมวยอุบลเห็นว่าซ้อมอยู่กับลำน้ำมูลมวยไทย แต่ไม่เคยมาต่อยในกรุงเทพครับก็เลยทำให้ราคานั้นเป็นรองเยอะ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเก่งไม่เก่งยังไงแต่ถ้าไม่เก่งนี่ยังไงก็มาต่อยรอบปูนเสือไม่ได้ครับน่าจะมีชื่อมีชั้นมาพอสมควรเพราะฉะนั้นต้นๆนี่เชื่อว่าเพชรอ่าวไทยเดินสะเบอะสะบะเข้าไปนี่ต้องโดนไปก่อนแล้วครับ แล้วก็อาจจะมาปล้ำปั๊มในเอาชนะได้ทีหลัง แต่ถามว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องต่อแพงนะครับ เผลอๆว่ารอเล่นยกสามนะครับหมดยกสามค่อยเล่น หรือว่ายกสามครึ่งค่อยเล่น ถึงเวลานั้น อาจจะเล่นเล่นในราคารองหรือว่าราคาเสมอหรือว่าราคาถูกๆนะครับไม่ต้องต่อกันสองหนึ่ง สามหนึ่งเหมือนกับราคาเรทนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องต่อนะครับคู่นี้รอครับรอยกสองเอ่อยกสองแก่ๆหรือว่าพักยกสองขึ้นยกสาม หรือว่าพักยกสามขึ้นยกสี่นะครับเอาอย่างนั้นดีกว่า รอเล่นเวลานั้นครับราคาต้องถูกลงมาแน่นอน นะครับหรือว่าเผลอๆอาจจะได้เล่นราคารองด้วยซ้ำหรือว่าถ้าไม่อยากรองนะครับก็ไม่ต้องเล่นเลยก็ยังได้นะครับดูแล้วมันราคาเวอร์เกินนะครับแล้วก็ต่ออันตรายครับแบบนี้ไม่น่าต่อครับเพชรอ่าวไทย ต้นๆไม่น่าต่อครับถ้าจะเล่นนี่รอเล่นให้เห็นตัวชนะก่อนดีกว่า นะครับแล้วค่อยรอเล่นเวลานั้นแพงหน่อยแต่ก็คุ้มค่าสิ คุ้มค่าความแพงนะครับ ไม่ควรเสี่ยงนะครับมวยแบบนี้โดยเฉพาะเป็นอาทิตย์แรก ที่มี การ ไม่ให้คนดูเข้าสนามแบบนี้ยิ่งต้องใจเย็นๆครับดูเขาเล่นไปก่อนดูวิธีการเล่นให้ได้เปรียบไว้ก่อนนะครับ มาคู่ที่สามนะครับคู่นี้อ่ะสรุปคู่สองนี่ก็ยังไงก็ให้อยู่เพชรอ่าวไทยแล้วครับคงยังไม่ถึงกับขนาดให้สวนไปรองต้นเพชรหรอกเพียงแต่ว่า รอช้าๆนะครับรอช้าๆค่อยเข้าตัวอีตอนเห็นนักมวยเริ่มจะคว้าได้คว้าติดนะครับ ถึงเวลานั้นค่อยเล่นครับ อาจจะ อาจจะแพงหน่อยหรือว่า ก่อนหน้านั้นก็อาจจะได้เล่นราคารองนะครับได้เล่นราคารองด้วยซ้ำแล้วแต่เลือกนะครับจะเล่นตอนที่เป็นรองหรือว่าตอนที่คว้าติดแล้วทำเห็นแล้ว แล้วก็มันจะพลิกมาชนะก็แล้วแต่นะครับ ส่วนคู่สาม เพชรไพลินสจโต้งประจีนกับซีอุยสิงห์มาวินนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ เพชรไพลิน มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสาม นะครับลดสามขีดส่วนซีอุยครับมาขาดนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ขาดไปสี่ขีด แต่รูปร่างนั้นใกล้เคียงกันครับ ต่างฝ่ายต่างเป็นมวยเข่าเหมือนกัน ทางซีอุยถึงจะน้ำหนักขาดแต่รูปร่างไม่เสียเปรียบ เพชรไพลินนั้นเป็นมวยเก๋าเกมนะครับมาจากชัยภูมิเดินลุยเตะ เตะขวานำนะครับแล้วคว้าคอเด้งตี ถึกทนสู้ดีครับ เกมระยะยาวได้เปรียบ ไฟนี้เห็นว่าไม่ได้ซ้อมที่ เส้น รังสิตนะครับไม่ได้ซ้อมที่ธัญบุรีแล้วแต่ถูกส่งไปซ้อมที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งก็น่าจะดูแลดีกว่าที่กรุงเทพ ในขณะที่ซีอุยครับมวยพัทลุงซ้อมอยู่ค่ายสิงห์มาวินลาดปลาเค้านะครับเป็นมวยเข่าแต่อาวุธหลากหลายกว่าถ้าเทียบกันด้วยอาวุธมวยนะครับทางมาวินนี่ ซีอุยนี่ฝีมือดีกว่าครับ แข้งซ้ายคล่องเร็ว นำร่องไปก่อนนะครับหมัดศอกนี่ก็พออาศัย ก่อนหน้านี้ฟอร์มสดมากนะครับมาวินซีอุยนี่ชนะรวดมาตลอดเพิ่งจะมาสะดุดแพ้น็อกให้ จอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับในไฟล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคม เพราะว่าดูว่าปอดปอดจอมโหดนะครับจอมโหดแกเป็นรุ่นพี่ประเภทเก๋าโส ทางซีอุยนี่ขึ้นไปยืนจ้องไปจ้องมาน่าจะเกิดอาการป๊อดนะครับ โดนอาวุธเข้าโดนหมัดเข้าหน่อยก็ร่วงเลยครับแพ้น็อกไป แต่วันนี้เจอเพชรไพลินนะครับมวยทรงนี้ซีอุยไม่กลัว เข่าต่อเข่านะครับและซีอุยนั้นมีความหลากหลายมีความครบเครื่อง เหลี่ยมเชิงดีกว่านะครับสมองมวยดีกว่าน่าจะไปก่อนตรงนี้แหละครับสำคัญ ใครไปก่อนนี่ มีโอกาสชนะเลยนะครับ เราดูว่าคู่นี้ยังไงซีอุยไปก่อนนะครับฝีมือเหลี่ยมเชิงดีกว่าถ้าจะแพ้ก็แพ้ปลายๆ นะครับรอให้เพชรไพลินนั้นไล่ แต่อย่างที่บอกครับวันนี้นักมวยไล่นั้นเสียเปรียบนะครับมวยมาทีหลังนี่ดูท่าจะข้ามยากมายาก เพราะฉะนั้นคู่นี้เราอยากให้อยู่ซีอุยสิงห์มาวินครับ ไปก่อนครับไปก่อน ยังถ้าคุมอยู่นี่ชนะแน่ครับ ในขณะที่ มวยมาทีหลังอย่างเพชรไพลินนี่ต้องเหนื่อยเยอะนะครับกว่าที่จะเบียดแซงชนะได้ ต้องทุ่มเทสรรพกำลังมากมาย เผลอๆก็จะไม่สำเร็จด้วยนะครับจะไม่ผ่านด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ซีอุยไว้ก่อนครับ ยังไงน่าจะไปก่อนครับราคาก็น่าจะขึ้นเป็นต่อด้วยมีโอกาสออกตัวครับเล่นในราคารองนะครับแต่มีสิทธิ์ออกตัวได้กำไร ก็อยู่ซีอุยสิงห์มาวิน นะครับ รองนะครับรองสักสิบเก้าน่าจะมีครับสิบเก้าหรือห้าสี่ ส่วนคู่เอกนะครับนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต่อกันราคาค่อนข้างแพง โดยจักรดาววิษณุกลการนะครับเจอกับสถานฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบย น้ำหนักวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับจากดาวมาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลดเจ็ดขีดส่วนสถานฟ้า เห็นบอกว่ามาน้ำหนักสอบนะครับมีมาสอบก่อนด้วยสอบไปได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบครึ่ง ไม่เต็มหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับขาดไปครึ่งปอนด์ แล้วก็ไปกินครับไปกินแล้วกลับมาชั่งใหม่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ลดน้ำหนักสี่ขีด แต่ตอนแรกนั้นที่ชั่งคือน้ำหนักขาด รูปร่างไล่เลี่ยกันนะครับแต่เนื้อตัวสถานฟ้าวันนี้ดูไม่ค่อยดีครับ ดูซุบๆโรยๆอย่างที่บอกนะครับว่ามาน้ำหนักมาชั่งตอนแรกมาชั่งสอบนี้น้ำหนักขาดครึ่งปอนด์ด้วยซ้ำ ดูไม่ดีครับ ในขณะที่ตรงข้ามกับจักรดาวที่มาเนื้อตัวอย่างเปรี้ยเลยครับมวยสุรินทร์นะครับจักรดาว กำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์ในขณะที่สถานฟ้านั้นสามสิบสามแล้วครับ จักรดาวนี้น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ด จักรดาวเนื้อตัวดีมากนะครับวันนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทย ที่โปรโมเตอร์ชุนเป็นหุ้นส่วนอยู่นะครับอยู่ในการดูแลของเทรนเนอร์เฉียบเกียรติเพชร ฟิตดีบำรุงดีนะครับมวยซ้อมอยู่กับค่ายโปรโมเตอร์ กลับมาหายใจสองไฟหลังดูว่าเริ่มร่างกายเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับหลังจากที่เลิกมวยไปพักใหญ่นะครับ ไปขายของอยู่ที่เทอร์มินอลวัน ในโคราชนั่นแหละครับ มวยอาวุธครบเครื่องนะครับเดินลุยศาสตร์แข้งแทงเข่าชกสนุกครับดุดัน แต่ก็ติดจะช้านะครับคิดช้าทำช้าหน่อย ต้นๆนี่น่าจะไม่ได้เปรียบสถานฟ้าหรอกครับ ถึงแม้ว่าสถานฟ้าวันนี้สภาพร่างกายอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายจิเกียรติชูไทยค่ายพ่อตาที่อุบลครับ ก็ดูว่าอาจจะไม่ได้ซ้อมเต็มที่ แล้ววันนี้สถานฟ้าก็น่าจะผิดหวังนะครับเพราะแต่แรกเข้าใจว่าทางโปรโมเตอร์ชุนน่าจะจัดให้เป็นไฟต์อำลาซึ่งน่าจะมีการรวบรวมเงินทองจากบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายแหล่ให้ไปตั้งตัวนะครับไฟต์อำลากะว่าเลิกไฟต์นี้ แล้วมีเงินตั้งตัวสัก สามสี่ แสนสถานฟ้าก็คงจะ happy แต่วันนี้กลับไม่อย่างนั้นนะครับเพราะว่ากลายเป็นไม่มี เอ่อไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรเลยนะครับวันนี้กลายเป็นวันที่ไม่มีคนดูด้วย เพราะฉะนั้นไฟต์อำลาของเจ้าแจ็คสถานฟ้าก็คงต้องรอไว้ก่อนแล้วครับวันนี้คงไม่ได้อำลาแน่ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็อาจจะผิดหวังนะครับก็เลยไม่อาจจะไม่ได้ฟิตไม่ได้ ซ้อมมาเต็มที่สักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยเชิงเหลี่ยมของสถานฟ้านั้น ถือว่าเป็นมวยที่เก่งนะครับเป็นมวยที่เก๋า ยังไงต้นๆนี่ใช้ลีลาอาวุธนะครับใช้ลูกจุกจิก ทำได้แล้วคุมทำได้แล้วคอย คอยฉากออกนะครับตรงนี้น่าจะทำให้สถานฟ้านั้นออกนำไปก่อนได้ จากดาวถ้าจะมาต้องมาทีหลังนะครับมาเร่งเครื่องเอาทีหลังต้นๆนี่ต้องให้พี่แจ็คเข้าไปก่อนนะครับให้สถานฟ้าไปก่อนเพราะฉะนั้น มวยคู่นี้ก็เหมือนคู่ที่สองนะครับต่อแพงๆไปเพื่ออะไรนะครับจะต่อสถานเอ้ยต่อจากดาว สองหนึ่ง หรือว่า เจ็ดสี่สองหนึ่งนี่จะต่อไปเพื่ออะไรนะครับรับรองว่าไม่มีประโยชน์ครับเผลอๆว่า ชกไปชกมาราคาจะพลิกข้ามไปอยู่กับสถานฟ้าด้วยซ้ำ นะครับแล้วปล่อยให้จากดาวนั้นค่อยเป็นฝ่ายเร่งเอาคืนเพราะฉะนั้นเราจะไปต่อ แพงๆตั้งแต่ต้นเพื่ออะไรนะครับไม่ต้องรีบครับ คู่นี้รอเล่นกลางกลางเกมนะครับ ก็คงจะให้เข้าจากดาวนะครับคงไม่ฝืนให้ไปอยู่สถานฟ้าหรอกนะครับก็อยู่จากดาวครับเพียงแต่ว่ารอเล่นกลางกลางเกมนะครับรอให้ราคามันแคบลงมาถูกลงมาแล้วก็จับเอาไว้ตรงนั้นตอนนั้นก็ไม่เสียเปรียบนะครับ ได้เล่นในราคาถูกๆนะครับยังไงก็ดีกว่าแน่นอนครับดีกว่าไปไล่ต่อตั้งแต่ต้นๆมวยคู่นี้ยังไง เชื่อว่าสถานฟ้าไม่มีแพ้แบบม้วนเดียวจบแน่นอนต้องมีพลิกกลับมาได้นะครับพลิกกลับมาให้เชียร์ได้เหมือนกัน แต่ก็เราก็ไม่คงไม่ได้ให้เล่นสถานฟ้านะครับก็ให้เล่นจากดาวนี่แหละเพียงแต่รอเล่นในช่วงจังหวะที่ราคาไม่แพงแล้วกันนะครับ สี่คู่วันนี้ครับคู่แรกทีเด็ดอยู่ที่ปราบพิภพเอราวัณนะครับขึ้นมาตั้งต่อ สิบเก้าห้าสี่ หรืออาจจะมี สิบเอ็ดแปด ก็ต้องต่อครับต่อยาวๆนะครับปราบพิภพ คู่ที่สองครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับรอเล่นกลางกลางเกมครับอยู่เพชรอ่าวไทยนะครับแต่ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเล่นเยอะแยะมากมาย ดูว่าอาจจะมายากหน่อยนะครับวันนี้ นะครับรอเล่นกลางเกมครับอย่าไปเล่นต้นต้นเกมนะครับราคาแพงเวอร์เกินเหตุเล่นแล้วเสียเปรียบครับ ส่วนคู่สามครับอยู่ซีอุยสิงห์มาวินครับคู่นี้ให้รองนะครับอยู่มวยรองครับซีอุย สิบเก้าห้าสี่นะครับ แล้วก็คู่เอกครับเล่นเหมือนคู่สองคือรอกลางกลางเกมนะครับแล้วค่อยเข้าจากดาววิษณุกรการ หรือว่าจากดาวไดมอนด์เก้าแปดนะครับ คู่นี้ต้นๆราคาแพงเวอร์นะครับรอกลางกลางเกมดีกว่าครับราคาเป็นธรรม แล้วก็ลุ้นให้จากดาว แซงผ่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับวันนี้เล่นมวยช่องเจ็ดสีมีกำไรกันทุกคนสวัสดีครับ